สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
เห็นไหมครับเนี่ย มันอยากไปอยู่ด้วยครับ มา ไปไหม ไปอยู่ด้วยไหม คนครับไม่รู้หมาใครนะมันหลงทางนะครับผม มันวิ่งตามผมมา2 กิโลแล้วครับ วิ่งจาก โน่นนะกิโลศูนย์ครับ เนี่ย พอผมหยุดมันก็หยุดกับผมเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าหมาใครน่าจะเป็นหมาหลงมานะครับ เนี่ยครับผมพยายามบิดหนีมันก็วิ่งตาม นะครับ จะชนเอา ผม เห็นไหมครับเนี่ย เดินมา มีคนให้ขนมแล้ว น่าจะหมาจร มันไม่กินนะครับมันวิ่งตามผมครับดู เนี่ยสงสัยมันอยากไปอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันอยากไปอยู่ด้วยครับ มา ไปไหม ไปอยู่ด้วยไหม มาขึ้นมา น่าจะเอาไปอยู่ด้วยแหละครับเพราะว่าเขาวิ่งตามผมมาไกลมากเลยครับ ผมไม่รู้ว่าหมาใครนะครับถ้าเกิดว่ามีเจ้าของหรืออะไรก็ติดต่อได้นะครับผม ไปอยู่ด้วยกัน ครับ มันวิ่งตามผมครับ มันวิ่งมาจากกิโลศูนย์นะครับไม่รู้หมาใครครับวิ่งตามมานะครับ ผมบิดหนีมันก็บิดตามนะครับ เร็ว มา มา มาเร็ว มันน่าสงสารเขาน่าจะเป็นหมาหลงครับผมไม่รู้เป็นหมาใครครับถ้าเกิดว่ามันมีเจ้าของก็ ติดต่อรับคืนได้นะผม อาจจะเป็นหมาจรจัดก็ได้ครับนะครับวิ่งตาม ผมติดส่งออเดอร์อยู่ครับ เพราะว่าจะส่งเสร็จก็ น่าจะเอาเขาไปด้วยนะครับผม ผมพยายามบิดหนีแล้วครับมันก็วิ่งตามผมครับสงสัยเขาอยากไปอยู่ด้วยครับ นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันวิ่งตามผมมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ เขาวิ่งตามมาไกลมากแล้วครับมาตั้งแต่กิโลนึงครับ ตอนนี้ผมพยายามจะไปส่งออเดอร์ที่ แถวตรงป่าวนารมณ์ แถวบ้านผมนะครับก็ น่าจะเอาผมไปเลี้ยงนะครับแล้วครับผมนี่เขาวิ่งออกมาเองครับไม่ได้เรียกครับ ไปเข้าบ้านเรา ดูนะครับเขารู้นะครับ หิวได้ยังนี่ไม่ใช่กัดรองเท้าพ่อแล้วบอกฮะ อันนี้หมาข้างบ้านนะครับ เห่า นะครับ พอดีเพิ่งเลิกงานมาครับเอ้ย เร็วมานี่มานี่ มี FC ถามหาเยอะเลยมานี่ลูกมานี่เร็ว เอามานี่ก่อน มานี่ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว คือเขาวิ่งออกมารับเองนะครับเขาได้ยินเสียงรถเขาก็วิ่งมารอรับที่เดิมตรงนี้นะครับ <laughs> หมาน้อยก็เห่าแล้วลูกไป โอเคนะครับอันนี้เอามาให้ FC ได้ดูนะครับ ให้หายคิดถึงนะครับผม ครับยังไม่ได้ซื้อปลอกคอนะครับเดี๋ยวผมว่างๆก่อนครับเดี๋ยวผมจะซื้อให้เขานะครับ โอเคครับ